สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่องของ Lutine mix berry plus กันค่ะ ในส่วนประกอบของ Lutine mix berry plus นะคะ เราก็จะมีในกลุ่มของบลูเบอร์รี่ บินเบอร์รี่ ลูทีน เบต้ากลูแคน วิตามิน เอ เบต้าแคโรทีนนะคะ แคลเซียมแอคคอเบต นะกลุ่มนี้เป็นสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของดวงตาดูแลสุขภาพของดวงตา เพราะปัจจุบันนะคะเมื่อเราอายุมากขึ้น อวัยวะต่างๆก็เสื่อมโทรมลงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของดวงตา หลายคนค่ะผู้สูงอายุนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอคือสายตายาวเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป ต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทุกคนต้องเจอปัญหานี้ค่ะนะคะเกิดจากอะไรเกิดจากกล้ามเนื้อนะคะมัดเล็กๆที่มันเสื่อมสภาพ พูดง่ายๆมันคือเส้นใยบริเวณรอบดวงตาของเราเริ่มหย่อนยานเริ่มเสื่อมสภาพทำให้เกิดภาวะสายตายาวนะรวมทั้งโรคของสายตาแห้งหรือตาแห้งนั่นเองนะคะ เราก็จะรู้สึกนะแสบตานะคะเคืองตาบ่อยๆนั่นคือเกิดในสภาวะผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน ห้าสิบ ปีขึ้นไปเรามักจะเจอกับเรื่องของตาแห้งนะคะ เกือบทุกคนค่ะที่ต้องเจอเนื่องจากฮอร์โมนเพศมีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะทำให้ผิวบริเวณรอบดวงตาเราแห้งนะคะเกิดริ้วรอยได้นะคะเคืองตาแสบตาน้ำตาไหลต่อมไขมันพูดง่ายๆว่าทำงานได้น้อยลงนั่นเองหรือปัญหาเกี่ยวกับต้อกระจกภาวะ ของเลนขุ่นมัวนะคะมองเห็นไม่ชัดเจนนะคะมักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเช่นเดียวกันมักจะเกิดกับ คนที่พูดง่ายๆหนึ่งภาวะโรคเบาหวานนะคะเรื่องของความเสื่อมนะน้ำตาลในเลือดสูงคนที่มีภาวะความดันพวกนี้นะคะความดันโลหิตสูงหรือแม้แต่การเกิดจากกรรมพันธุ์ด้วยนะคะโรคต้อหินก็เช่นเดียวกันโรคเหล่านี้เกิดจากเส้นประสาทที่มันถูกทำลายนะคะอาจจะสูญเสียการมองเห็นนะคะไปด้วยอันนี้ต้องควรระวังค่ะเพราะต้อหินทำให้ดวงตาเรามืดบอดได้เลยล่ะค่ะนะคะทีนี้เรามาคุยกันว่าทำอย่างไรให้ดวงตาเรายังสดใสเหมือนเดิมเพราะว่าในนี้เราใส่สารสกัดนะคะลูทีนลูทีนช่วยบำรุงอะไรเราจะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นจากลูทีนร่างกายเรานะคะ ผลิตได้น้อยลงแต่เราสามารถเติมลูทีนเข้าไปเพื่อให้นะคะดวงตาเราสดใสขึ้นนะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นซีแซนทีนนะคะ คล้ายกับลูทีนเลยค่ะช่วยในเรื่องของการป้องกัน การดวงตาเสื่อมนะคะหรือเสื่อมสภาพช่วยสร้างเกราะป้องกันแสงสีเหลืองให้เราด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะกลุ่ม ซิงค์นะคะช่วยในการมองเห็นตอนกลางคืนต้านเชื้อไวรัสนะคะบำรุงนะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันด้วยมีวิตามินซีหรือแคลเซียมแอคคอเบตในเรื่องของการช่วยต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบแล้วก็ช่วยสร้างคอลลาเจนให้กับดวงตานะคะทำให้เราสดตาเราสดใสขึ้นนะคะกลุ่มบลูเบอร์รี่มินเบอร์รี่นะคะก็ช่วยดูแลถนอมดวงตาให้เรานะคะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนลดการระคายเคืองนะคะหรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้สายตาเป็นเวลานานๆโดยเฉพาะอยู่กับหน้าจอมือถือแท็บเล็ตของท่านนะคะ ตัว Lutine mix berry plus ก็จะแก้ปัญหาของดวงตาให้ท่านได้ค่ะรวมทั้งวันนี้นะคะการมองเห็นเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ว่ามันมีความสำคัญเพราะฉะนั้นในตัวกลุ่มเบอร์รี่นะฮะกลุ่มวิตามินซีอย่างแคลเซียมแอคคอเบตก็จะเป็นตัวกลุ่มที่จะดูแลผิวพรรณไปในตัวช่วยช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัยทำให้ผิวเรานี่เรียบเนียนนะคะนุ่มรื่นนะคะอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงในเรื่องของการฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียไปในตัวนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาสายตานะคะพลาดไม่ได้กับการที่คุณต้องเติมเติมเต็มอะไรเติมเต็มบลูทีนวิตามิน เอ ซิงค์บลูเบอรี่บินเบอรี่กลุ่มที่ถนอมสายตาของท่านดวงตาคู่นี้สำคัญค่ะอย่าละเลยหรือปล่อยให้เกิดปัญหาหนักแล้วค่อยแก้ไขการป้องกันย่อมถูกกับการ รักษาอย่างแน่นอนค่ะ